ดีดาดีดาพี่ดาจ๋า ปีดาคนสวยวันนี้อยู่ในสวนดอกไม้เลยคะพี่ดา ดอกอะไรคะสวย
อย่าเล่นลูก
ดอกอะไรคะสวยจังเลย ดอกอะไรคะ
อย่าเอามาเล่น หนูหนูหนูไปนอนดูไปลูกไป
พี่ดาเอ้ยพี่ดาเอ้ย
เออเล่นนั้นแหละ
พี่ดาเอ้ยเก็บดอกไม้มาให้ยายหน่อยเร็ว เก็บดอกไม้มาให้ยายไหว้พระหน่อยเร็วเมื่อวานวันพระ เมื่อวานวันพระวันพระ ไม่ใช่ใช่ไหมใช่แล้วเมื่อวานวันพระ
อย่าเคาะ
พี่ดาเล่นอยู่กับสวนดอกไม้เลยคะ ดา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  ดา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  ดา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  คลานไปลูกคลานไปเจอเห็ดก็เก็บเห็ดด้วย ถ้าเจอเห็ดก็เก็บเห็ดด้วย เจอเห็ดก็เก็บเห็ดเจเห็ดเก็บเห็ดเก็บหาว เออนี่อยู่มองนี่แหละโอ้อยู่มองนี่แหละ เออ เอาเล่นอะไรล่ะพี่นั่งลงแล้วพี่จ๋า พี่อะไรนะ พี่อะไรจ๋า พี่อะไรน่ะ
อันอิน
พี่อันอินพี่อันอินเล่นกับน้องในสวนหน่อยเร็ว พี่อันอินเล่นกับน้องในสวนหน่อยคิคะ คิคะคิคะ น้องฟีดาวันนี้ได้ดอกไม้ สวนดอกไม้กว้างใหญ่ไพศาลแท้ น้องน้องอันอินนั่งลงลูกนั่งลงเร็วนั่งลงกับน้องเร็ว นั่งลงเล่นกับน้องเร็ว อันอินนั่งลงเล่นกับน้องหน่อยเร็ว น้องมันไม่อยู่กับที่มันเลยน่ะคลานไปคลานมาคลานไปแล้วก็คลานมาเหมือนกระปูไต่เลย เหมือนจับกระปู จ้าเหมือนจับกระปูใส่กระด้งเลยฟีดาเนี่ย เหมือนจับกระปูใส่กระด้งเลยฟีดา ฟีดาชัดฟีดาชัดฟีดาชัดเล่นกัน
นั่น ว่าแล้ว
อ้าวร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย ฟีดาโดน
หัวฟาด